ฮัลโหล ตัวเองวันนี้นะต้องขอบคุณบอสมากเลยบอสวู้ดดี้เนี่ยส่งแขกมาให้เราแขกแบบ exclusive เลยนะมาจาก Korea เกาหลีอ่ะซึ่งต้องบอกว่านางเนี่ยจะมีท่าประจำของนางก็คือเพลง วันนี้แจ็คก็เลยเตรียมตัวที่แบบ พานางมาแบบขึ้นรถตุ๊กๆอะไรอย่างเงี้ยวันนี้อุปกรณ์พร้อมพี่ไปหาดีเจโซดาไปเร็ว ถอยหลังไปลุงเลยไปรับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลุงดีเจโซดาอยู่นี่ไปก่อนไปจอดนี่จอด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 โอ้โห หายฮันนี่ ฮันยอเซโอ โอ้ยดีใจมากต้องบอกเลยว่าผมชอบดีเจโซดามากๆนะครับชอบท่าเต้นของดีเจโซดาอย่างเช่นสมมติว่าเติร์ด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  เติร์ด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 ชอบจังเลยอะอย่างนี้พี่โซดาลองเต้นให้ดูหน่อยได้ไหมครับ น่ารักมากๆนะครับผมใกล้ในวันสงกรานต์แล้วสิ่งที่ผมเนี่ยจะให้พี่ดีเจโซดาก็คือ ไปลองเล่นสงกรานต์ก่อนที่จะถึงสงกรานต์จริงโอเคไหมโอเคไหมโอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเรามีของมามอบให้ด้วยนี่ลุงขอหน่อยครับที่ผมเตรียมมา ยินดีครับ สงกรานต์สงกรานต์ yes โอเคซึ่ง หุยคืออะไรครับ
소다 패션.
อ๋อโซดาแฟชั่นนี่โอ้ยน่ารักมากๆเลย Thank you วันนี้เราจะลองเล่นสงกรานต์กันโอเคไหมคะ
โอเค
ก่อนอื่นต้องไปเปลี่ยนชุดให้เหมาะกับการไปเล่นสงกรานต์นิดนึงไปเปลี่ยนชุดกันฮัลโหลตอนนี้นะครับอุปกรณ์ก็พร้อมแล้วนะครับนี่ดีเจโซดาแต่งชุดไทยได้น่ารักมาก ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราจะไปลุยเล่นสงกรานต์กันเลย Let's go ไปเลยลุงยิงยิง ถึงเรียบร้อยนะฮะวัดหัวลำโพงผมจะพาดีเจโซดานะครับผมมากราบไหว้พระทำบุญกัน โอเค โอเคงั้นเราไปทำบุญกันเลยครับไป ลูกชื่อ
로츠
ดีเจ
ดีเจ
โซดา
โซดา
ขอให้ลูก
ขอให้ลูก
มีคนมาดู
มีคนมาดู
งาน S2O
งาน S2O
เยอะๆสาธุ
เยอะ
เป็นไงบ้างครับดีเจโซดาวันนี้สนุกไหมจ๊ะ
아, 처음 해본 것들이 되게 많아서 너무 행복하고 방콕이랑 더 친해진 것 같아요.
แล้วได้ลองเล่นสงกรานต์ครั้งแรกเนี่ย เรามีความประทับใจหรือว่าชอบอะไรตรงไหนบ้างครับ
제가 차 안에서 처음으로 사람들한테 이렇게 쏴봤는데 사람들이 싫어하지 않을까 되게 무서웠어요.
ไม่เลยไม่เลยถ้าสงกรานต์วันจริงๆเนี่ยต้องบอกว่ารับรองมันกว่านี้แน่นอนจะมาเป็น DJ EDM งาน S2O Festival นะฮะขึ้นเวทีที่ใหญ่ที่สุดที่เคยทำมาเลยเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับ
제가 힙합 DJ인데 S2O 페스티벌이 EDM 페스티벌이라고 들었어요. 그래서 더 많은 걸 준비를 했는데 궁금하시면 직접 들어보세요.
ในกระแสเนี่ยเขาบอกว่าคุณเนี่ยมีดีแค่สวยจริงหรือเปล่าครับผม
제가 유튜브 동영상으로 유명해진 건 사실인데 이 자리까지 오게 되기까지 정말 수많은 노력을 했었거든요. 그래서 턴테이블이랑 CDJ 두 개 다 다루고 싶어서
นี่
정말 열심히 노력을 했고
นี่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมก่อนจะถึงวันจริงเนี่ยผมอยากให้ดีเจโซดาเนี่ยลองฉีดน้ำเล่นกับผมก่อนโอเคไหมครับ
오케이.
โอเค
<laughs> 오 케이.
มา Happy สงกรานต์ Day S2O Festival
มีความสุขนะ
มากมากเลยครับผม
แจ็คระวังนะอย่าพูดมากนะเดี๋ยวมีคนหึงเดี๋ยวมีคนหึงมีคนโกรธนะ
ใช่ใช่ใช่ เป็นการแสดงเป็นการแสดงล้วนแต่ต้องบอกว่าวันจริงเนี่ยวันที่ 13ดีเจโซดาเนี่ยมาแน่นอนนัดกันแล้ว
ครับ
เดี๋ยวผมไปเล่นกับเขาเลยเปิดแผ่น
โอ้นี่
ไปเล่นได้จริงเหรอ
เล่นได้
น้องคุณจะหึงไหม
แจ็ คนี่สุดยอดมากเลยเวลาเป็นสายเกาหลีถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย
โอ้แหลมแหลม
ผมสังเกตเลยว่าแจ็คนี่ไม่เคยได้มองหน้าโซดาเลยนะฮะไม่เคยได้มองหน้าโซดา
จัดเต็ม
ผมมองไอ้นี่หุ่นเขาครับผม
เลย อะไรนะ
หุ่นเขาสวยพุงเขาขาว
ตอนแรกก็งงโซดาไม่พูดเหรอหรือว่าไงอันนี้แย่งพูดหมดเลย
ไม่เขาพูดเป็นคนขี้อายมากแต่จริงแล้วในการเตรียมตัวของเขาเนี่ยนะครับวันจริงเนี่ยเขาบอกว่าเขาตื่นเต้นมากเพราะว่างานเนี่ยคือเป็นเวทีที่ใหญ่
ครับ
งานใหญ่
มากๆและเขาเนี่ยซ้อมเยอะมากเขาอยากให้มันเต็มที่และ
ค่ะ
สนุกสนุกแล้วก็แบบเขาจัดเต็มเลยครั้งนี้ครับผม
โซดาดีเจโซดาหรือโซดานี่จัดเต็มมากคุณผู้ชมกับงาน
ครับ
Pepsi S2O ที่จะเกิดขึ้นในวันที่
ค่ะ
ครับ
13 14 15 เมษายนดีเจโซดาจะมาวันที่ 13 วันแรกเลย
เย
ใช่
ในช่วงหัวค่ำดังนั้นต้องบอกเลยว่าไม่ใช่หนุ่มๆแต่สาวๆเพราะว่าโซดาการันตีว่าโชว์ของเธอจะจัดเต็มมาก
้
ใช่
production คุณนึกถึงเวที S2O มันใหญ่มาก
ฮะ
โซดาไม่เคยจัดในเวทีใหญ่ขนาดนี้เขามีการเตรียมตัวเป็นเดือน
ครับ
อยากให้ทุกคนได้เห็นโชว์โซดาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เธอเคยทำมานะครับ
โอ้ใหญ่มากอ่ะจริง
เข้า
แล้วผม
โชว์
ก็ใช่ไงเขาก็เตรียมตัวแบบโอ้
โชว์ใหญ่มาก
ให้คุณผู้ชมไปติดตาม
โหกระหน่ำ
Facebook ของ S2O Festival สำหรับรายละเอียดนะครับส่วนใครที่อยากจะไปร่วมงานกับเราซื้อบัตรล่วงหน้าได้ที่ s2ofestival.com s2ofestival.com ซื้อบัตรผ่านทางออนไลน์ง่ายมาก
ฮะ ครับ อืม
ง่ายมากนะครับเอาละ จบ
จบเลย
อะไรอะไร
เล่นกล้องนี้เล่น
อะไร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 แจ็คเอ้ย
อะไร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  เป็นอะไรแจ็ค
อะไร
กล้องเดี๋ยวนี้มีอย่างนี้นะ
พูดถึงโซดาแล้วเขินเป็นอะไรเป็นอะไร
เขินอยากให้มาอีกอ่ะ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุยเกิดมาคุยรวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วยติดต่อได้ที่หมายเลขเดียวหมายเลขนี้ครับ
คลิปรายการจบแล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดคลิปเด็ด ๆ อัปเดตแบบ real time กดนี่เลยค่ะ subscribe รับรองไม่ผิดหวังค่ะ กดเลย